สวัสดีค่ะ วันนี้ Mommy and Milly Craft เราจะมาทำอันนี้กันเลยค่ะ กันค่ะเป็นที่ปักเข็มหมุดดอกกุหลาบ แล้วก็เอาใส่ข้อมือนะคะ ด้านหลังหม่อมทำกระดุมค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสะดวกติดเป็นตีนตุ๊กแกก็สะดวกแล้วก็ง่ายกับการใส่ค่ะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้แล้วว่าวิธีการทำเป็นยังไง ไปลงมือลุยกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันค่ะ อย่างแรกให้ตัดวงกลม ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่หกเซนติเมตรค่ะ ตัดออกมาสามอัน หนึ่ง สอง แล้วก็สาม อย่างที่สองให้ตัดวงกลม ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่แปดเซนติเมตรค่ะ ตัดออกมาทั้งหมดเก้าอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้ต้องบอกว่าใช้เศษผ้าจริงๆนะคะ ผ้าไม่พอก็เลยเอาผ้าอย่างอื่นเนี่ยมาตัดปนๆกัน Adapt Apply ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้ตัดวงกลมซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เก้าเซนติเมตรออกมาสองชิ้น หนึ่ง และสอง แล้วก็ตัดวงกลม อันนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดออกมาหนึ่งชิ้น นอกจากนี้ก็มีกระดุม หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้เป็นตีนตุ๊กแกก็สามารถที่จะใช้ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงผ้าชิ้นนี้เป็นผ้าสำหรับสายข้อมือนะคะ ก็มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนี่เลยค่ะ เศษผ้า หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นใยโพลีเอสเตอร์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเศษผ้าหลังจากที่หม่อมตัดผ้าออกมาเป็นวงกลมแล้วก็มีเศษผ้าประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเศษผ้าเนี่ยยัดใส่เข้าไปในหมอนเข็มของเราค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยผ้าวงกลม ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หกเซนติเมตร เราจะนำวงกลมทั้งสามชิ้นนี้มาพับครึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็จะประกอบกันในลักษณะนี้ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง และสาม ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เสร็จแล้วเอามาวางบนผ้าค่ะ ซึ่งวงกลมชิ้นนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้า เซนติเมตร เอามาวางไว้ตรงกลางแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเย็บโดยรอบ ซึ่งจะเย็บตะเข็บชิดขอบ พอเย็บมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของดอกไม้หรือว่าดอกกุหลาบกลีบที่อยู่ด้านในสุดค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่สอง เรามาโฟกัสที่ตรงนี้เลยค่ะ วงกลมซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปด เซนติเมตร ทั้งหมด สี่ ชิ้นอันนี้ วิธีเดียวกันเลยค่ะ เราจะพับครึ่งตรงกลาง เสร็จแล้วเราจะวางประกอบกันแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ตรงกลางก็จะเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมนะคะ วางโดยรวมแล้วก็ยังให้เป็นวงกลมอยู่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ฟิกซ์นะคะ ว่าจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะ เพราะว่าดอกไม้เนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป ให้ตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะแต่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมเอียงซ้ายเอียงขวาสี่เหลี่ยมยังไงได้หมด เห็นไหมคะ กลีบชั้นในก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เหลื่อมออกมาชั้นที่สอง ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราจะมาเย็บโดยรอบค่ะ โดยจะเย็บที่ตะเข็บชิดขอบอีกเช่นเดียวกัน เย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตัดผ้าที่เกินออกมาโดยรอบค่ะ เศษผ้าเล็กๆน้อยๆนี่ก็เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเราสามารถที่จะเอามายัดหมอนเข็มได้ ชั้นที่สองก็เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมามาดูชั้นสุดท้ายกันค่ะ ชั้นที่สาม ทั้งหมดห้าชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับครึ่งวงกลมห้าชิ้น เหมือนกับชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาวางบนผ้า คราวนี้เราจะจัดให้กลีบดอกมีลักษณะเป็นห้าเหลี่ยมค่ะ พลิกด้านหลังขึ้นมา เดี๋ยวเราจะเย็บทับเส้นเดิมนะคะ เย็บชิดขอบในลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนี้ เดี๋ยวเราจะเอาวงกลมชิ้นนี้นะคะ ซึ่งเป็นวงกลมที่มีขนาดเท่ากันกับตัวของดอกกุหลาบ นั่นก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้า เซนติเมตร ประกบด้านถูกเข้าหากัน เดี๋ยวเราจะเย็บที่ตะเข็บชิดขอบค่ะ เย็บโดยรอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะ ทำช่องนะคะ เพื่อที่จะกลับผ้าตรงนี้ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องที่เราใช้สำหรับในการยัดเศษผ้าเข้าไปด้วย ก็ตัดเป็น รูลักษณะนี้ค่ะ ระวังอย่าให้โดนกลีบดอกของอีกด้านหนึ่ง ก่อนที่เราจะกลับก็ขลิบโดยรอบค่ะ เสร็จแล้วก็พลิก เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ทำเป็นสายรัดข้อมือ เอาเศษผ้ายัดเข้าไปแล้วก็เย็บปิดด้านหลังก็สามารถที่จะเป็นหมอนเข็ม วางอยู่กับที่ได้ไม่ต้องติดกับข้อมือนะคะ ถ้าถามว่าจะต้องยัดผ้ามากน้อยแค่ไหน ปกติหม่อมจะเช็คด้วยการ เสียบเข็มหมุดเข้าไปลึกจนสุดแบบนี้ แล้วก็เช็คว่าเออมันไม่ทะลุมาด้านหลังก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราเสียบใช้จริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะเสียบสเปะสปะแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเสียบสุดก็ไม่เป็นไรไม่เกิดอันตรายหรือว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วจะยัดให้หมดเลย เพราะว่า เตรียมไว้แล้วค่อยๆยัดไปมันก็มีพื้นที่ให้เรายัดไปได้เรื่อยๆนะคะ ค่อยๆยัดไปผ้าเศษผ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ พอยัดเสร็จแล้วด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเย็บปิดก้นดอกกุหลาบกันค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองย้อนหลังกลับเข้าไปชมที่คาดผมลายดอกไม้เนี่ยจะทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ คือเราจะเย็บเนาไปโดยรอบๆ ทำให้ตะเข็บเท่าๆกัน แล้วก็เหลือปลายเล็กน้อยแบบนี้ พยายามเย็บจากด้านบนก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรูดจากฝั่งนี้ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นวงกลมชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวงกลมที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเอ็ด เซนติเมตรที่เราได้เตรียมไว้ เวลาจบก็ให้ได้ปิดขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เริ่มต้นจากฝั่งนี้แล้วก็จบที่ฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็ดึงด้ายออกมาเลย จัดด้ายให้สองฝั่งเท่ากัน เสร็จแล้วตอนนี้มาถึงขั้นตอนการรูดก็พยายามรูดให้อยู่ตรงกลางค่ะ ลองเช็คดูข้างหน้าข้างหลังเป็นวงกลมโอเคหรือเปล่า จัดให้เป็นวงกลมพอดีพอดีแบบนี้ เพราะเราจะเอามาปิดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มัดเงื่อนตายเลยค่ะ หลังจากนี้เราจะเอาผ้าตรงนี้เนี่ยที่เราเตรียมไว้มาปิดก้นแบบนี้ ให้เย็บโดยรอบค่ะ ในส่วนของหมอนเข็มดอกกุหลาบก็ทำเสร็จออกมาแล้วแบบนี้ค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสายรัดข้อมือตรงนี้ค่ะ ใช้ผ้าชิ้นนี้เลยนะคะ ซึ่งเราตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว วิธีในการทำก็ให้พับครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บทั้งสี่ด้านเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ เย็บด้วยตะเข็บ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วด้านที่เราติดเข็มหมุดตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเว้นระยะกลับผ้าไว้ประมาณ สอง นิ้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะตัดที่มุมค่ะ แล้วก็กลับผ้าออกมาตรงช่องกลับผ้าที่เราเว้นไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ หลังจากนี้ก็จะเอาผ้าไปรีดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเย็บ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ด้วยตะเข็บชิดขอบนะคะ ก็ถือเป็นการเย็บปิดช่องกลับผ้าไปในตัวด้วย เย็บเส้นตรงโดยรอบนะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ค่ะ ส่วนของรังดุมและกระดุมนั้นนะคะ จะติดซ้ายขวายังไงก็ได้แล้วแต่เลย แต่ว่า ในคลิปวิดีโอนี้หม่อมจะวัดจากฝั่งซ้ายค่ะ โดยจะทำรังดุมวัดจากปลายเนี่ยเข้ามาประมาณสี่เซนติเมตร ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรังดุมที่จะทำ ส่วนกระดุมนั้นเพื่อนๆลองวัดจากมือของตัวเองว่าอยากจะให้กระดุมอยู่ตรงไหน ก็แล้วแต่เลย เนี่ยค่ะ ตรงกระดุมนี้มันเลื่อนได้นะคะ เราก็เลื่อนตามขนาดข้อมือของเรากันได้เลย ลองวัดกับข้อมือของตัวเอง กระดุมก็จะติดอยู่ประมาณช่วงนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาสายรัดข้อมือแล้วก็หมอนเข็มดอกกุหลาบ มาเย็บติดกันแบบนี้ก็ จัดให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะที่ปักเข็มหมุดสายรัดข้อมือเป็นแบบดอกไม้ในวันนี้ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้เศษผ้าที่เพื่อนๆมีเนี่ยมาประยุกต์ทำที่ปักเข็มหมุดสายรัดข้อมืออันนี้ได้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เริ่มต้นในการเย็บผ้าแน่นอนค่ะ ออปชันที่เราจะต้องมีนั่นก็คือที่ปักเข็มหมุดนั่นเองนะคะ ยังไงชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไปค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม Mommy and Milly Craft จนจบไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย